ไม่ได้ระบุแล้วว่า ความรักของฉันเขาจะต้องเป็นผู้ชาย ความรักของฉันเขาจะต้องเป็นผมสั้น แบล็คนิยามคำว่าความรักก็คือความรัก ใครสักคนก็ได้ที่รู้สึกว่าห่วงใย take care ดูแลเรา แล้วจะอธิบายให้เขารู้เลยว่าเนี่ยแหละพ่อของเขา พ่อคือเพศชาย แม่คือเพศหญิง แต่เพศสภาพตอนนี้พ่อเป็นกระเทย แม่เป็นทอม เราทั้งสองคนมีกันและกันจึงเกิดมาเป็นหนูนะคะ ปัจจุบันแบ็คนิยามตัวเองว่าเป็นแบ็คเนี่ยแหละค่ะ ระบุเพศที่แน่นอนชัดเจนไม่ได้ แต่แบ็คเป็นแบบนี้ เป็นตัวเองแบบนี้ค่ะ มันไม่จำเป็นจะต้องบอก เพราะจริงๆแล้วคุณพ่อคุณแม่เราก็ต้องต้องรู้เนาะ ด้วยพื้นฐานของเราถ้าเราออกแบบกระตุ้งกระติ้งแล้วสักพักหนึ่งอ่ะเขาก็รู้แล้ว แต่ด้วยที่บ้านสังคมที่บ้านแบ็คอะยอมรับยากเพราะหนึ่งเลยคุณพ่อเป็นทหาร แล้วพ่อก็เปิดค่ายมวย พอแบ็คแบบเริ่มที่จะออกลายแบบนี้ก็เริ่มแบบไม่โอเคละ ก็เริ่มจะไม่รักละอะไรเงี้ย ถามว่าเมื่อก่อนเคยชอบสิคะ มีมีความมีมีเคยชอบแบบเขาชอบผู้ชายชอบเพื่อนตัวเองนี่แหละ อุ้ยเป็นเรื่องเป็นราวเลยรักเอยเตยหอม เขาก็หล่อเนาะ เปย์สนั่นหวั่นไหวมาก เจอกับคุณจอยอะผ่านโซเชียลค่ะ ทักมาจีบอะไรเงี้ย อุ้ยเขาเป็นคนทักมาจีบด้วยนะ เราสวยด้วยนะจริงๆแล้ว
เมื่อก่อนก็เป็นแบบบอยๆอย่างนี้ก็แบบแต่งอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะปสามปสี่ใช่ชอบชอบผู้หญิงและชอบเห็นครูผู้หญิงแล้วสวยอุ้ยสวยชอบรู้สึกใจเต้นรู้จักผ่านโซเชียลแล้วเราเห็นเห็นเขาใน Facebook แล้วรู้สึกว่าก็คนนี้เก่งจังเขารู้สึกเก่งแล้วสวยอะไรอย่างนี้ใช่ค่ะแล้วแบบ มาเจอก็ ยังไม่ได้แบบชอบขนาดนั้นยังไม่ได้รักยังไม่ได้แบบรู้สึกว้าวจนกระทั่งที่ได้อยู่กับแกแก take care ดีทุกอย่างพอเราอยู่กับผู้หญิงเนี่ยเราจะเป็นฝ่ายที่ต้อง take care เขา
จริงๆอ่ะ คือก็ก็ก็เพิ่งเจอกับกับจอยเนาะ ได้แบบสองปีกว่าๆอะไรอย่างเงี้ย ตอนนั้นที่เจอนะคะ ก็รับมือจากคำถามจากคนรอบข้างเยอะค่ะ ทำไมถึงมาคบทอม ทำไมถึงเป็นแบบนี้ แต่ว่าแบ็คไม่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 ได้ระบุแล้วว่า ความรักของฉันเขาจะต้องเป็นผู้ชาย ความรักของฉันเขาจะต้องเป็นผมสั้น ความรักของฉันจะต้องเป็นอย่างนี้ แบ็คนิยามคำว่าความรักก็คือความรัก ใครสักคนก็ได้ที่รู้สึกว่าห่วงใย take care ดูแลเรา เราทำงานมาเหนื่อย มีคน support มีคน take care มันดีมากนะ สังคมรอบตัวแบ็คเองอะจะไม่มีคำถามพวกนี้เลย เพราะว่าเขาเจอกับจอยค่ะ ถ้าเขาเข้ากับเด็กๆที่บ้านเราได้ เข้ากับแบบลูกสาวเราได้ เขาก็สามารถอยู่กับเราได้
มันจะได้เหรอวะ มันจะเป็นไปได้เหรอวะ มันเราอย่างนี้เหมือนก็แบบทะเลาะกับตัวเองเหมือนกันว่าจริงๆกูเป็นอะไรวะเนี่ยทำไมกูถึงแบบชอบสาวสองวะกู มันคืออะไรวะ กูเป็นเพศอะไรวะเนี่ย กูยังแบบถ้ากูชอบเขากูรักเขาแล้วกูต้องเปลี่ยนตัวเองไหม กูยังต้องแบบเปลี่ยนคำของตัวเองหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ แต่ก็พอเราคบกับเขามันเฮ้ยเราไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลย เราก็ต้องเป็นเป็นเราเป็นจอยในแบบของจอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังมองผู้หญิงก็ยังอุ้ยสวยน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่แบบ พอแบบมองเพศอื่นๆ หรือแบบสาวสองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ ไม่ได้แบบว้าวเหมือนเหมือนเขาแค่เขาคนเดียวใช่ค่ะ
ความรักของเราสามารถออกแบบได้ค่ะ ความรักของแบ็คอะไรก็ได้คือสิ่งที่สบายใจ อะไรก็ได้ที่ทำให้เราอยู่บนบรรทัดฐานของสังคมที่มัน อยู่ได้โดยที่ไม่เบียดเบียนใครและมันก็มีความสุขในตัวของเราเอง ไม่จำเป็นจะต้องมานั่งแคร์คำคน ไม่จำเป็นจะต้องมานั่งแคร์คำพูดของใคร มองอยู่ที่ว่าเราเป็นเรามีความสุขมากพอหรือยังกับสิ่งที่มันเป็น และสามารถสร้างความสุขของเราในทุกๆวันได้หรือยัง แบ็คกอดจอยทุกวันนะ วันละสี่ซ่าห้ารอบสิบรอบหอมแก้มทุกวัน เพราะรู้สึกว่าถ้าเกิดวันนี้มันมันไม่ทำแบบนี้ ความห่างเหินกับเราสองคน มันจะค่อยๆทยอยทวีคูณ ห่างไปเรื่อยๆห่างไปเรื่อยๆห่างไปเรื่อยๆ เมื่อก่อนใช่ค่ะ อาจจะแบบ ไม่ตรง target ไม่ตรงสิ่งที่ชอบ เราทุกคนนะมี บางคนมันมีบรรทัดฐาน ที่อยากจะได้ แบ็คก็เหมือนกัน แบ็คมีบรรทัดฐานบางอย่าง อยากได้คนที่สมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่แบ็คมานั่งคิดแล้วมันไม่มีค่ะ ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวแบ็คเองไม่เคยมีสเปคตายตัวว่าจะต้องหล่อผิวขาวหุ่นดีขาวตี๋หล่อเท่ไม่มี แบ็คแค่ว่าใครสักคนที่เขายอมรับในความเป็นเรา เราที่เป็นเรานะคะ ไม่ได้เราที่เป็นคนอื่น วันคลอดค่ะ ยินดีมากกับอ๋อกับวันตรวจแล้วเจอว่าแบบท้อง ดีใจมากเพราะลูกคนแรกหลุด แล้วเดือนเดียวก็มาเลย พอบอกว่าท้องตอนนั้นจะตอนนั้นจะไปจดทะเบียนจำได้เลย จะไปตรวจทะเบียนวันที่สิบสี่ตรวจวันที่สิบเอ็ดเนาะ ขึ้นสองขีดวะว้ายมันมาได้ยังไง ตกใจมากแล้วดีใจมากแล้วจดทะเบียนพอดีสิบสี่กุมภาพันธ์ปีที่แล้ว แบบเวอร์วาวซ่ามากก็เทยแบบกรีดเวอร์
มีความสุขค่ะด้วยความเป็นมันคือความสุขที่ไม่เคยมีมาก่อน และไม่คิดว่าจะมีด้วย ไม่แบบ เราเอ้ยกูจะเป็นแม่คนเหรอจะแบบจะมีครอบครัวจริงๆเหรอเราเมื่อก่อนเราคิดแค่หญิงหญิงอ่ะวันนึงแก่ตัวไปก็ ก็ มีลูกบุญธรรมอะไรอย่างเงี้ยนู่นนี่นั่นใช่ไหมคะแต่จนกระทั่งวันหนึ่งเป็นแม่คนจริงๆแล้วแบบ มีครอบครัวจริงๆที่แบบอธิบายไม่ถูกเลยมันความสุขมากๆค่ะเวลาไป โรงพยาบาลหรือไปคลินิกเราอ๋อคู่นี้นี่ไง เมื่อก่อนใช่แบบจะมี เอฟ ซี แบบขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมอุ้ยน้องน่ารักจังแบบมีป๊าป๊าทัศนคติคือดีมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบจะไม่มีแบบอุ๊ยนี่แบบพ่อแม่หรอไม่มีใครมองสายตาไม่เคยมีใครมองแบบนั้นมีแต่แบบยินดีด้วยแล้วแบบมองว่าครอบครัวเราน่ารักมากกว่าค่ะปัจจุบันมันจะกลัวมากกว่ากลัวแบบคนรอบข้างจะมองว่ายังไงวะมันมันตอนแรกมันคิดเกี่ยวกับสังคมเรามองคนอื่นจนลืมมองว่าตัวเองจริงๆแล้วต้องการแบบไหนเราต้องการอะไรเฮ้ยแล้วแบบเราจะตอบคำถามยังไงอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วลูกเราเกิดมาจะเป็นยังไงอะจนกระทั่งที่เขาทำให้เราแบบมั่นใจว่าเธอไม่ต้องกลัวอะไรเลยนะเธอมีเราอยู่ข้างเธอไม่ต้องกลัวอะไรเลยอะไรเงี้ยเราก็ถึงมั่นใจแล้วก็แบบมีดารันขึ้นมาค่ะแบบนี่ก็พยายามแบบพูดกับเขาตลอดเหมือนอย่างเงี้ยแบบนี่คือแม่นะนั่นคือป๊าป๊านะนี่คือป๊าป๊าของหนูนี่คือแม่ของหนูนะถึงแม่จะไม่ได้เป็นผู้หญิงที่แบบผมยาวสวยเหมือนแม่คนแบบคนอื่นทั่วไปป๊าป๊าไม่ได้แบบผมแบบผมสั้นแต่งตัวแมนไม่ใช่นะอะไรเงี้ยยังไงแล้วก็คือแบบแม่ก็คือแม่ของดารันแม่เลี้ยงดารันมาแม่แบบกับป๊าป๊าก็คือป๊าป๊าหาเงินแบบเลี้ยงดารันหาเงินเข้าบ้านเราอยู่ด้วยกันกันอย่างนี้นะอะไรเงี้ยพยายามสอนเขาทุกๆวันค่ะถึงเขายังจะยังไม่รู้เรื่องแต่เราก็พยายามพูดพูดให้เขาฟังทุกๆวัน
คนอาจจะมองเกี่ยวกับเรื่องว่าอุ้ยทำไมแบบลูกจะสับสนไหม ถ้าโตขึ้นมาจะโดนล้อหรือเปล่า สังคมจะเป็นแบบไหน ใครจะวางบรรทัดฐานให้กับลูกของเรา ณ เมื่อโอกาสที่เขาโตไปแล้ว ต้องพูดอย่างนี้นะคะ แบ็คเชื่อมั่นว่าตัวแบ็คเองกับสติปัญญาที่แบ็คมีพร้อมทั้งคุณวุฒิและวัยวุฒิที่แบ็คสร้างมา จะสามารถหล่อหลอม ให้เขาเป็นคนดีในสังคมได้แน่นอน ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องจำเป็นที่จะต้องมาคิดแทน เดี๋ยวตรงนี้พวกแบ็คจัดการกันเอง แบ็คสามารถตีเส้นทางให้เขา โดยไม่สร้างกรอบ คอยประคอง ให้เขาเดินไปในทางที่ถูก พร้อมทั้งมี mindset ที่ดี แบ็คจะอธิบายให้เขารู้เลยว่าเนี่ยแหละพ่อของเขา พ่อคือเพศชาย แม่คือเพศหญิง แต่เพศสภาพตอนนี้พ่อเป็นกระเทย นั่นคือ แอล จี บี ที แม่เป็นทอม ก็คือ แอล จี บี ที เราทั้งสองคนมีกันและกันจึงเกิดมาเป็นหนูนะคะ ไม่ได้จำเป็นจะต้องมาน้อยเนื้อต่ำใจ เพราะพ่อกับแม่เลี้ยงหนูอย่างดี เป็นเด็กที่มีอนาคตที่ดี เพราะว่าสร้างทุกสิ่งทุกอย่างไว้ให้เขาหมดแล้วป๊าป๊าภูมิใจมากที่มีหนู ภูมิใจมากๆที่มีหนูขึ้นมา แล้วป๊าบอกเลยว่าสัญญาเลยว่า ถ้าหนูโตขึ้นแล้วเห็นคลิปนี้ จงรู้ไว้เลยป๊าป๊ากับมาม่าจอยเนี่ยรักหนูมาก ทำทุกอย่างเพื่อหนู เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่หนูเจอ ถ้าเมื่อใดก็ตามที่หนูเจอปัญหาในอนาคต สิ่งหนึ่งที่หนูดูไว้หนูต้องดูป๊ากับมาจำไว้นะลูก ถ้าวันใดวันหนึ่งก็ตามที่สังคมมองหนูว่าหนูเป็นคนแปลก จงอย่าฟังคำเขา และเชื่อมั่นใจตัวเอง และเดินไปข้างหน้า เหมือนอย่างที่ป๊าเป็น มั่นใจในสิ่งที่หนูทำ ความดีที่หนูมีจะทำให้หนูใช้ชีวิตอย่างมีความสุขแน่นอน
อยากบอกเขาว่ารักรักเขามากๆป๊าป๊าเขาแบบ เก่งมาก เอออีกแล้ว
อย่าร้อง
ไม่รู้ว่าครอบครัวเรามันแบบ จะถึงไหนแบบเราจะคบกันไปนานไหม หรือ อีกวันสองวันต้องเลิก แต่อยากให้เขารู้ว่าเรารักเขามากเราจะทำหน้าที่พ่อและแม่ให้ได้ดีที่สุดค่ะ โทษค่ะ เซนซิทีฟเรื่องลูกจังเลยวะเออ